ซื้อผัก ผักงามเนาะ ผักเจ้าของบ่อ้าย ผักเจ้าของบ่
20 มัน
ไปวัดเดินกัน
อันนี้ 5 บาท อันนี้ 5 บาท
เออ ได้การ
มีถั่วลันเตาด้วยนะ หนังเค็มค่ะ
ถุงเท่าไหร่เนี่ยค่ะ
50 บาทค่ะ
หนังเค็มเฮานี่บอก
หนังเค็มมันนั่นแหละ แม่เฮ็ดสุกแล้ว
ได้การเลย
เผาแล้วก็มาต้ม
ตัวเราสิต้มนะ
ถั่วลันเตาหวาน ผักหวาน
อ๋อ ผักหวาน
ลูกว่าชิมได้นะ
โอ้ บักหว้าใหญ่
นี่เลย ลูกว่า 10 บาท
บักหว้าคือหน่วยใหญ่
ซื้อมาแต่ไสค่ะ
คืออยู่นี่แหละค่ะ เขา
นั่นเด็ก นั่นเด็กก็เอาจะแม่ ซื้อน้ำเหล้าจะแม่
แม่ เอาบ่
บักหว้าอีหยังคือยัง
บักหว้าพันธุ์ใหม่เนี่ย
พันธุ์ใด พันธุ์ใหม่
เท่าไหร่คะ
10 บาทเองค่ะ
ผมเดียวนะ
เยอะเลยนะคะ
บักหว้า บ่
บ่เคยเห็น
ลูกหว้าใหญ่ค่ะ
เอาเลย ได้ชิมเหรอ หวานบ่ยาย
ฝาดๆ หวานๆ จ้า ขอบคุณค่ะ
มันคือหมากไหม้ดิ
ข่าเราก็งามแต่วันนี้ เอาอยู่บ่ข่า เอาเนี่ย เอ
เอาเท่าไหร่คะ
ย่างไก่บ่ได้เลย เห็นข่ายายงาม
มาเท่าไหร่คะยาย อ๋อ สวยมากเลย
ส่วนเราสิแก่ได้เด้อ เออ แล้วยายเข้ามาเนี่ย เห็นไหม
เป็นหนึ่งเห็ดเหลือถุงเดียว เอาไปนึ่งน้ำ
เออ
จะเห็ดใหม่ๆ นี่ถูกไหม มันมาพี่
เอามา เห็ดนางรมบ่
จ้ะ
ยาย ถือ อันนี้ 20 บาท
ยาย 20 บาท
โอ้ย 3 ล้านก็ซื้อ 3 ล้านตัวนี้
ค่ะ เพราะว่าเหลือ
เออ แล้วสิเมือบ้าน หน่อไม้อะไร มะนาว ครับ อะไรนะ มาละ 5 บาท ขึ้นอันใหญ่แท้ ได้การเลย เบิ่งมาละ 5 บาท โอ้ย เราเนี่ย เออ สุดยอด เอาเนาะ 5 บาทหอบกลับบ้านจนบ่หวาดบ่ไหวพุ้นละ เบิ่งนะพวก โอ้ เต็มมือละ
เฮ้ย อันนี้ก็ 10 บาทเอง
นี่ 10 บาท กล้วย กล้วยยังนี่ กล้วยหมู เป็นยังไงกล้วยหมูนะยาย โอ้ เขาเรางามมาครับมาเลย อันนี้ปลาวัด ปลาตะเพียนมานี่
อันนั้นมะม่วงอะไร
มะม่วง มะม่วงแก้ว
20 บาทจ้า
หมูทอดละ 20 ปลาทู ส้มผักเสี้ยน อันนี้
จ้ะขอบคุณค่ะ
ส่วนผักเดิน ปิ้งตับ
กินไหม
กิน
สามเบิร์ดละจ้างั้นกระต่ายกับโคงก็มีละจ้า
โอ้ไม่ได้กิน
อันนี้โครงไก่
ไม่จากบาทเอง
10 บาทจ้า
อันนี้ นี่ยังนี่ค่ะ
ข้อไก่แต่ส่วนข้อมันลูก
ข้อไก่
อ๋อ
อ๋อ
อืม
กินเด็ก
มีเผ็ดด้วยเดี๋ยวหอดกระแลนฮัก
แซ่บ นั่นละ
ซ้ำนี่ละลูกเอ้ย
10 บาทได้เราขายบ้านเท่า
จ้า
ผลเราปิ้งคน
เอาห้าไม้ห้าไม้บอกค่ะ
เอาหกไม้ลูก
ครับ
จ้าห้า
อ่า อันนี้ ขายเนื้อ ไก่ทอด ด้านใน
หนูไปดูที่ข้าวหนูจะปลูกพริกเผ็ด
ฮะ ไปซื้อเมล็ดเอา ซื้อเมล็ดเอา พาเดินตรงนี้ มันเด็กมาล่านะเอาแต่มา
เอามาล่าเจ้านั้นไหม
อันนี้ ใช่ ใช่มาล่าอะไรฮะไม้ละ5 บาทมาล่านี่ เห็นไหมครับ มาล่า5 บาทนะจ๊ะ
อันนี้วางลงได้เลย
เมื่อวานที่ไปอยู่บ่ ว่านฝนตกเลยบ่ได้เขา
ก็ตกเลยค่ะ อันเมื่อนี้เพชรที่บอกนี่นะ ก็เผ็ดอยู่แล้วแต่ว่ามันก็ไม่ได้มีไส้แต่
มันก็ นี่
มันก็พอดีมันกินมันมี
ไม้ละ5 บาทพี่น้อง
มันก็มีเนื้อสัตว์
ถ้าเราทำขายก็ได้นะครับมีอะไรบ้างก็จะมี หลายอย่างไม่ต้องอธิบายดูเอาเห็นในภาพของในภาพน้ำจิ้มมันก็จะเด็ดๆหน่อย เพิ่นซื้อ100เพิ่นแถมไม้หนึ่ง สุดยอดครับ ถ้าซื้อ100ก็ต้องได้20 ไม้นะ <laughs> เตาย่างก็ใช้เตาแบบนี้นี่เตาแบบนี้ ก็ต้องเตาใส่เตาฟืนครับ คนไปน้ำตลาดคลองถม เนี่ยครับ เมนูเพิ่นสุดยอดเลย ผู้ใดอยากกินก็กินเนี่ย
20 30
หาล่า เม็ดสูตรเจ้าของเองบ่
ค่ะ
ซื้อหัวเชื้อมันมาบ่แล้วมาทำสูตรเอง
เอาอันนี้คือมันติดมาจากตัวไหนนี่ ก็อันที่หลุดอันมันหลุดเมื่อกี้นี่ไง
นี่ครับ
อ๋อ
มีเห็ด
โอเค
มีเห็ดหลายเห็ดมีเนื้อหมูมีไก่มีฮอทดอก ฮอทดอกฝั่งนู้นครับทุกคน ขายดีครับ กันเขาขายเบอร์นี้เขาก็เฮ็ดขายได้กำไรครึ่งๆอยู่ครับ ก็ไปลองทำกัน
กลัวมันไม่สุก
บรอกโคลี
ฮะกลัวมันไม่สุก
ก็ทำให้มันสุก
เพราะว่าถ้ามันไม่สุกอะมันเอาสุกๆให้ได้ครั้งหนึ่งกลัวไม่สุกเพราะว่าลูกสาวบอกว่าแม่มันมีพิษแล้วมันไม่สุก
เอาสดๆเอาย่างสดๆย่างให้มันสุกๆ
ลืมละ เพราะว่าบางคนเขากินแบบ
เขากินแบบดิบๆ บ่
ไม่ ไม่ดิบค่ะ สุกเหมือนกัน
อ๋อ
แต่ว่าคนที่เขากินดิบได้นะ เขาจะแบบว่าโอเค
ครับ
แต่ถ้าเป็นเด็กเนี่ย เขาอยากเอาสุกๆ
ทำวันละกี่ไม้นี่ วัน
วันหนึ่งประมาณ 300-400 ไม้
300-400 ไม้ ก็ตามตลาดนัดครับ เพิ่นขาย เพิ่นจะได้ยอดเลย
อันนี้ 100 ลองนับอีกรอบหนึ่ง
สุดยอด หม่าล่าครับ ลองไปเฮ็ดไม้ละ 5 บาท หอมห่วยๆ ถืกไป สุดยอดครับ หม่าล่า อ่ะ กล้วย กล้วยอะไร กล้วยไข่ ถุงละ 20 น่ากิน พอกิน พอกิน เอาแล้ว อันนี้ก็จะเป็นมุมผลไม้ มุมผลไม้ อันนั้นหมากอะไรนะ ลิ้นจี่เหรอ ลิ้นจี่น่ากินจัง โลละ 50 บาท ลิ้นจี่มาจากไสครับ
สายเหนือค่ะ
บ่า สายเหนือ อร่อย
เอาไหมคะ
เอาไหม เอาเลย
อันนี้แม่รวมได้บ่ รวมได้กับสาลี่
เดี๋ยว
อันนี้ 70 บาท
ผลไม้ นี่แหละตลาดบ้านฝั่งแดง ตลาดแบบหมู่บ้านเราครับ ขายดี ผักเสี้ยนก็มี ส้มผักเสี้ยนยาย ถุงละจักบาทยาย ถุงละ บ่ขายถุงละ 5 บาทบ่ยาย ส้มผักเสี้ยนถุงละ 10 บาทครับ ช่วยสิปลูกใหญ่นะยายเนาะ ปลูกแล้วก็มาคั้นให้หมู่กินนี่
เออ มาคั้นให้หมู่กิน บ่แม่นเอาลวกน้ำร้อน
เออ แซ่บเลย
คั้นเพื่อสิได้
แม่น แจ๋วเลย
น้ำเลย
สุดยอด ครับ ขนม
เท่าไหร่คะ
น่า 20 บาทเนี่ย น่ากินครับ ขนมทำเอง นั่น สามอัน 50 อยู่ในเมืองบ่ได้กินเด้อ อยู่บ้านนอกได้กินนะ
เท่าไหร่นะ
อันนี้ก็เป็นผักบ้านๆ เราครับนะ อ่ะ เดิน สุดยอดครับ ก็ อาหารพื้นบ้านเราสุดยอดจริงๆ อันนี้มาเดินเที่ยวในหมู่บ้าน กุ้งก็มี กุ้งงามๆ ก็มีครับผม ประมาณนี้ครับ ตลาดบ้านฝั่งแดงพี่น้อง สุดยอด สุดยอดครับ ไม้ละ 5 เบิดนี่ 100 หนึ่ง โอ้ กินบ่หวาดบ่ไหวเบิดละ ย่างสดๆ ตอนร้อนๆ มันมีทั้งไก่ มีทั้งเนื้อหมู พริกก็ยัดหมู แถว แซ่บบ่ยายกินนะ ซื้อกินนะ แซ่บบ่
แซ่บ
เจ้านี้อร่อย ไม้ละ 5
ซื้อนำเขาประจำ
เออ
ตลาดเช้า
สุดยอด สุดยอด
แซ่บ
ประมาณนี้ครับ เห็นบ่เนี่ย ใครอยากไปทำก็ไปทำ มากินบ่ยายนั่น
จ้า แซ่บเบิด
อร่อย อร่อย ลูกสาวเพิ่นบอกว่าซื้อมาให้กินหน่อยนะ หาเราบ่เห็นจักเทื่อ ไปตลาดบ่เห็น
ถ้าจันทร์ถึงศุกร์น่ะจะเข้าตลาด เสาร์อาทิตย์น่ะจะเจอเร็ว
ใช่ไหม
เพราะว่าอยู่ข้างโรงเรียนของคุณวิทย์
อ๋อ สุดยอด แซ่บ สุดยอด สุดยอด นี่แหละ เมนูนี่ 5 บาทครับ มันทำวันละ 400 500 ไม้ ขายเกลี้ยงตับ กำไรครึ่งๆ ไหมนี่นะ ทำกำไรครึ่งๆ ไหม
ไม่ครึ่งค่ะ
ไม่ครึ่ง ให้ลูกค้ากินบ่ <laughs> ให้ลูกค้ากินหลายกว่า ว่าซั่นละว่า นั่น โอเคครับ หมดทุกวันไหม
ไม่หมด
ก็เหลือบ้างไม่เป็นไร
เหลือ
อันไหนที่ขายดี เนื้อหมูไหม
เป็นเนื้อหมู เป็นเบคอน
เบคอน เบคอนกับไก่พวกนี้เนาะ
เบคอนพัน ตัวนี้เนี่ยขายดีกว่าเพื่อน
อ๋อ
อันนี้อันดับหนึ่ง
อันนี้อันดับหนึ่ง อันดับหนึ่งคือตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็นสอง แจ๋ว
สองก็จะเป็นเห็ด
เห็ด ประมาณนี้ครับ นี่ครับ สุดยอดครับ เป็นหม่าล่า หม่าล่าไม้ละ 5 บาท อยู่แถวบ้านเฮาครับ สุดยอด เยี่ยม